Welcome to Sky's Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะจำคลิปบอนของช่อง Sky ได้นะคะว่าเราเคยพามาดูบอนเลมอนนะคะ ที่แบบเยอะมากเต็ม แต่ตอนนี้นะคะเหลือแค่นี้แล้วก็เป็นอย่างนี้เกิดจากอะไร เกิดจากเรานะคะลืมที่จะฉีดยากันไรแดงนะคะ ยาฆ่าของไรแดงนี่แหละ สักประมาณ 2-3 อาทิตย์ แล้วคือเกิดอะไรขึ้น ไรแดงเล่นงานบอนเราหมดเลยดูสิคะ นี่คือตัดทิ้งแล้วนะ ทีนี้เราจะมาบอกเทคนิคเพื่อนๆกันว่า คือความไม่รู้ของเราเนอะ ก่อนหน้านั้นคือเราก็ผสมยากับน้ำแล้วก็ฉีดปกติเลย เราก็ลืมไปว่าบอนนะคะ มันแบบว่ามัน waterproof อะน้ำมันก็ไม่เกาะใบบอนใช่ไหม น้ำกลิ้งบนใบบอน ฮะ <laughs> ทีนี้มันไม่แปลกเลยที่ต้นไม้ที่ใบบอนของเราเนี่ย มันจะเจ๊งกระบง ยังโดนไรแดงเล่นงานอะดู อันนี้แบล็คคอรัลนะ คือแบบไรแดงกินหมดเลยอะทีนี้ล่าสุดนะคะเราได้ใช้สารจับใบ มันคือสารจับใบนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ปุ๋ยทางใบใบไม้หรือจะฉีดยาอะไรก็แล้วแต่พ่นสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ หรือบำรุงอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆควรที่จะผสมสารจับใบด้วย ดูนะคะ เนี่ยฉีดเมื่อวาน คือไรแดงอ่ะคือตายให้เห็นเลย ตอนที่เราไม่ได้ใช้สารจับใบนะคะ ไรแดงมันไม่ได้ตายให้เห็นแบบนี้นะตัวเอง มันยังแบบเดินจุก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 ยังอยู่เลยอะแต่พอเราใช้สารจับใบเดี๋ยวเราซูมก่อนนะ พี่ท่านได้สู่ขิตไปเลยอะเห็นหน้ามันไม่โฟกัสนี่นี่นี่เอาใหญ่ๆดีกว่านะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยคือไรแดงนะ คือไรแดงสู่ขิตไปเลยอะเราก็เลยคิดว่าเราก็ลืมคิดไปว่าบอนมันไม่น้ำมันไม่จับ มันไม่โดนใบอย่างเงี้ย พอเราใช้สารจับใบปุ๊บ พี่ท่านตายเรียบค่ะ แล้วเวลาฉีดนะคะ ฉีดไล่ไรแดงนะคะ ต้องฉีดทั้งหน้าใบและหลังใบนะคะ ไม่ฉีดแค่หน้าอย่างเดียว คือฉีดเท่าที่จะฉีดได้อะ แล้วอะไรที่แบบมันโดนไรแดงเล่นงานไปแล้วอะ ก็ทิ้งนะคะ เด็ดทิ้งเลย เด็ดเผา เด็ดใส่ถุงพลาสติกไปเลยอะ เก็บไว้แบบไม่ต้องเก็บไว้ <laughs> มันไม่ได้สวยงามขึ้นนะ คือโดนเล่นงานแล้วมันก็จะเป็นสภาพนั้นเลย มันไม่กลับมาสวยงามแล้วก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ อย่างที่บอกบอนนะคะ มันอยู่ใต้ดิน เพราะฉะนั้นเราตัดใบไป เขาก็ไม่ได้ตาย เดี๋ยวเขาก็จะมีใบใหม่ออกมาเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค มาอัปเดตให้ฟังเพื่อนๆหน้าร้อนนะคะ อย่าลืม ใช้ยากันไรแดงด้วย ช่วงนี้ไรแดงบุกมาก น้องไม่เคยบุกหนักขนาดนี้นะคะ คือแบบมาเห็นอีกทีก็คือแบบ คือเราไปยุ่งแต่ไม้ใบเนอะ เราไม่ได้มาดูบอนเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายบอนไปไว้หน้าบ้านละ เพราะว่าอยู่หลังบ้านเราไม่ได้ดูแลเลย เสียดายเหมือนกัน ถึงเขาไม่แบบ ถึงเขาไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเราก็รักอะ เลี้ยงอุตส่าห์ดูแลกันมากว่าจะรู้ว่า มาแช่น้ำแบบนี้ <laughs> ง่ายดีสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย อุตส่าห์แบบ เติบโตอะ มีลูกมีหลาน แต่ดูสิ นอนไรแดง ทำร้ายหมดเลย เห็นไหม นี่ก็ใช่หมดเลยนะคะ แต่นี่ตายหมดแล้ว สู่ขิดเลย เนี่ย สู่ขิดเลย อย่าลืมสารจับใบ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู แต่จริงๆคืออะไรก็ได้ขอแค่มันเป็นสารจับใบ นะคะ เห็นผลเลย เห็นผลทันตาเลย ถึงว่าทำไมหลายๆครั้งเราต้องมาฉีดซ้ำบ่อย เพราะเราไม่ได้ใช้สารจับใบผสมไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราใช้สารจับใบแล้วก็ออทูส แล้วก็ฉีดเลย หน้าหลัง หน้าใบหลังใบ ฉีดหมดอะค่ะ ใบเล็กใบน้อย ใบไหนที่มันโดนกินไปแล้ว เราก็เด็ดทิ้งตัดทิ้งเลยนะคะ อย่าไปเสียดาย โอเค ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ความรู้หรือแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากเราไปนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมเราใส่ออทูแล้วยังไม่หาย เพื่อนๆคะ ต้องใช้สารจับใบด้วยนะ โอเค แล้วสารจับใบเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่บอนนะคะ สมมติเพื่อนๆจะให้ปุ๋ยทางใบกับไม้ใบหรือไม้อื่นๆของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใช้สารจับใบด้วยเลย เขาก็จะเหมือนกับว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้หรืออะไรเงี้ย มันก็จะไม่หายไป มันก็คือแบบหลุดไปช้าอะไรเงี้ยค่ะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ อย่าลืมไปเล่นเกมร่วมสนุกกับเรานะคะ วันอังคารหน้าก็ปิดรับแล้วนะ 5 คนจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเรามาวีคหน้าเดี๋ยวเรามาบอกกัน แล้วก็เดี๋ยวแจ้งที่อยู่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง เสน่ห์จันทร์ไปให้นะคะ เสน่ห์จันทร์ดำ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ